ครับ วันนี้ กลับมาจากโรงพยาบาลพา หลวงพี่ หลวงพี่พัดไปเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วครับอ่าแล้วก็ยืนยันตัวตน เอ่อแอปเอ่อ อะไรเนี่ย รับ นะครับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาเขื่อนกัน โอ้โหมาก็เจอวัว ของเพื่อนอีกแล้วสวยงาม โอ้โหเจอ อ่าหญ้าเจอเจอฝนปุ๊บรู้สึกว่าโอ้โหสมบูรณ์มากเลยอ้วนในในกินหญ้านะครับ ตัวนั้นตัวผู้โอ้โห สวยงามเลย นะครับอันนั้นเจดีเจดีขาว นะครับอยู่ที่รีสอร์ท นะครับธรรมชาติรอบๆนี้จะพาชม อ่าโอ้โหวัวมีแต่ตัวแบบ สวยๆอ่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย ธรรมชาตินะนะ นะครับหน้าบานเลย งานบวช เพื่อนหลานเสร็จธุระ พาหลวงพี่ไปโรงพยาบาลเสร็จธุระทีนี้แล้วก็ ที่ชอบชอบก็ ขึ้นเขา ปีนเขา ลงเขื่อน หาปูหาปลาวิถีชีวิต นะครับ บ้านนอกบ้านนานะอันนี้ผมอยู่ข้างล่างเขื่อนนะครับ สันเขื่อนอันนี้ ที่สูบน้ำที่ไปใช้ข้างล่างนะครับที่ ที่ไอการเกษตรของเราอยู่ข้างล่างตำบลเนินหอมไปทาง ห้วยเกษียณน้อยห้วยเกษียณใหญ่ซับฟาน ดงขี้เหล็กไปทางโน้น ทางนู้นก็ไปไอ อะไรปลาปลาไปที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรได้ใช้กัน นะเขื่อนลูกเนี้ย นะอุดมสมบูรณ์ นะครับมีปลามีน้ำ มีกุ้งมีหอยปูปลา วัวควายก็ก็เลี้ยงหลังเขื่อนนะครับสันเขื่อนเรา นะผมอยู่กับตรงนี้ ใต้ต้นไม้ต้นมะม่วงอันนี้ เย็นสบายเลย วัวควายมันก็จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวสักหน่อยมันมันก็ชินผมมันก็มาอยู่กับผม นะครับ ธรรมชาติก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูตรงนี้ตรงนี้ผมจะชอบมานั่ง ตอนเย็นรถมันจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี้นักท่องเที่ยว ทางนู้นก็เส้นหนึ่งที่ขึ้นเขาทางนู้น นะครับ นานๆพอดี ทาง เอ่ออะไรเขาเรียกอะ เบนด้าแห่งประเทศไทยเขาโทรมาคุยเกี่ยวกับการทำคลิปของผม คลิปผมมันเขาบอกมันสั้นไป สิ่งแวดล้อมเขาต้องการคลิปสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติเยอะๆหน่อยอะไรประมาณนี้ผมก็เลยรับพิจารณาที่จะทดลอง ในการทำให้เขา ให้ผมแสดงตัวตนด้วยให้โชว์ หน้าตา อะไรอย่างเงี้ยเรา ว่ารอไหมอย่างเงี้ยได้ยินแต่เสียง นะครับได้เห็นแต่ต้นไม้ผมก็ ผมทำคลิปผมไม่ได้ทำตัวผมผมทำเกี่ยวกับ ต้นไม้สิ่งแวดล้อมธรรมชาติอย่างนั้นเขาก็บอก ก็ได้แต่ก็นานๆนะตัวตนบ้างอะไรประมาณนี้ ผมก็รับพิจารณา เราก็แก่แล้วหน้าตาก็ไม่หล่อเหมือนเก่า แต่ก่อนผมก็หล่อ นะครับดูดีๆมันจะมีนะครับ มันจะมีความหล่อหลงเหลืออยู่แบบเหี่ยวๆแก่ๆนะ โอเคนะครับพูดมากขี้เกียจขี้โม้ ส่วนมากเขาก็หาว่าผมขี้โม้อยู่แล้วล่ะ ใช่ ธรรมชาติประมาณนี้ นะครับ ก็โอเคนะ อันนี้อยู่ข้างล่างตรงนี้ก่อนพอแดด ไอ้ เบาๆนะครับประมาณสักบ่ายสามอะไรเงี้ย ผมจะลงไปที่ทางนู้น เขาบอกให้ผมไลฟ์สดผมไม่เคยไลฟ์สด เดี๋ยว จะทดลองไลฟ์อยู่ที่เพราะว่า ไม่รู้ไลฟ์ยังไงไลฟ์เป็นอยู่แต่ มันก็เหมือนกับทำคลิปยาวเขาก็บอกอะ แต่ก็อย่างว่าคน ไม่เคย มันก็ต้องลอง นะครับมันก็ไม่ยากหรอก อะไรยากๆมันก็ ทำมาแล้วใช่ไหม ขับเครื่องบิน ที่ว่ายากก็มนุษย์ไปขับไปแล้วไปดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อะไรเขาก็ไปกันหมดแล้ว นะครับไอ้แค่ไลฟ์สดใช่ไหมหรือยังไง นะครับ เขาบอกว่าเออถ้าไม่ไลฟ์สดก็ทำคลิป วันละสามสี่คลิปคลิปละสิบนาทีเขาบอกอ้าว ก็โอเคก็รับพิจารณาอีก เพราะว่า อันนี้เราถนัดอยู่แล้ว แล้วผมก็ชอบ ฝึกพิณไงพิณผมไม่เป็นหรอกมาเป็นตอนทำคลิปนี่แหละ ผมก็เลยมี มีอยู่แล้วผมก็เล่นพอแก้เซ็งแก้เหงาผมก็หัดไปเรื่อยๆตามอาจารย์ อาจารย์ที่เห็นผมก็ดูใน YouTube บ้างในอะไรเงี้ย ที่เขาสอนกันผมก็จำ จำมากันพอได้เป็น ทางเลือก ผมชอบเสียงเสียงเพลงเสียงพิณ พิณพิณถูกถูก โอเคนะครับเอาโม้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน เอาละเดี๋ยวแสดงตัวตนก่อน เดี๋ยวเขาบ่นอีก ครับเป็นไงโอเคสวัสดีครับ